คำเตือนโปรดใช้วิจรารญาณในการรับชมเพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้เนื้อหาในคลิปเป็นการสับสนสลักกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทยเป็นการคำนวณและเก็บใส่ติทางนณิตศาสตร์ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณีฝากกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด s u b ส c r i b e กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับขอบุณครับ สวัสดีครับเมื่อคุณเข้าสู่ช่อง u t u b e นะครับหวยโชคสิรษเีหมือนล้านนะครับคุณกดปุ่มติดตามนะครับมันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับที่รูปกระดิ่งแล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็กดเลื่อนดูนะครับจากบนลงล่างได้เลยนะครับว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับแล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับแล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับเพื่อนําไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับเมื่อเสร็จแล้ว ฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกาลังใจเช่งกันและกันนะครับขอบพระคุณมากดอกสิบล้านตลาดชีพนะครับสถิี่สองนะครับอย่าลืมนะครับไปติดตามนะครับเพื่อเทียบตัวเลขด้วยนะครับเพื่อความมั่นยังยิ่งเทียบเป็นหลานสูงท่านก็จะมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับเรามาดูนะครับสถษฐีตรงนีเ้เราแสด้เห็นอยู่แล้วว่าคำนวณเป็นยังไรนะครับ แต่ว่าคุณดูควบคู่ไปกับเรานะครับว่าเราคำนวณจริงไหมเราก็นำไปที่ประรุกนะครับผมก็จะแสดงหนีวิธีทาแบบนี้แล้นะครนะับและให้คุณเห็นไปนะครับเรามาดูนะครับเจตยลตบหกสองนะครับที่อกสิบเจ็ดสี่แสองสี่สองต่ห้าหกครับเราจะนิสส่วนมาเราโดยเราชะนิสส่วนของหลัก่ยหลมันจะห่งคูณด้วสองแปดสองสิบหกสิวกสที่ครับสิบหกสิบเจ็ดสิบแได้สิ สิบแปจะไม่ส no ่ Star 8แครับจะรหมวยคือเลขแปดแปดไม่พบในหลักสิบล้านครับต่อมาครับหนึเมษาหนึเมษาหนึมีนาคมหกสองคำนบเบรรจุได้เลขสี่สี่ไม่พบในหลักสิบล้านครับสิมีนาคมหกสองคำนบณเนบรรจุได้เลขสี่สไม่พบในหลักสิบล้านครับหนึ่งเมษายนหกสองคำนบเนบรรได้เลขหกไม่ปบในหลักสิบล้านครับ S 1ามพิาลคูมสงควิบริบกดเลขแปแปม่เป็น hmm ักสิบ้าครับสพฤษภาคมหกสอคนวินบริบได้เลขแปดแปรไม่เ็นักสิบ้าครับสิบหกพิสาคมหกสองคำนวณเงิบริบกได้เลขสองสอม่เป็นันสิบ้านครับหนึมิหนึ่งมิุนายนหกสคนวบริบได้เลขศูนยม่เป็นักสิบ้าครับ สิบแปดเป็นเหคำนวณเบัได้เลขสองไม่เป็นแบง10สิบล้านครับหนึ่งก็ได้เลขของหกสอคำนวณเนบัตได้เลขส4่ไม่เป็นแบงสิบล้านครับสิบห้าก็ได้เลขของหกสองคำนวณเงินบับได้เลข6กไม่เป็นแบงสิบล้านครับ1นสินหาของหกสอคำนวณเงินบัตได้เลขสองไม่เป็นแบง10สิบล้านครับ 16, สิบหกสินหาคำหกสองคำนี้เนีน่เป็นบนดับได้เลขอ 6, 2, คำาน,นดับบนได้เลขศูนย์ศูนย 6, 7, ไม่ต้องแปลงสิบล้านครับหนึ่งกันย 6, 2, านหกสองคำบวนดับบนได้เลขหกเลขหกครับเลขหกอ่ามาดูครับเลขหกไม่ต้องแปลสิบ้านครับหนึ่งกัาหกสองคำนวณดับบนได้เลขแปดแปด อ่าดับล <hundred> ่างได้เลขแปดแปดดับสิบล่างแปดไม่เป็นเลขสิบ้านครับหสิงหาคมหตุลาคมหกสองคำนวณเนาะคำนวณดับได้เลขสเออติดปากนจากสูติี่ไม่ป็นลขสิบล่าง 1, ิบหกตุลาคมหกสองคำนวณได้เลขสองสม่ปลบ้านครับหพฤาหกสองคำนวณได้เลขแปดแปดไม่ปนเลขสิบล้านครับ สิบหกพจกาลัหกสอคำนวณเลขกับตัวเลขหกหกไม่เป็นเลสิบล้านครับหนึ่งธนบหกสอคำนวณเป็บ 11, าานบน,นเลขสี่สี่ไม่เป็นลสิบล้านครับสิบหกธนวัคมหกสองคำนวณเลขกลับัวเลขศูนย์ศูนย์ไม่เป็นลบล้านครับสามสิบธนบคามหกสอคำนวณเลขกลับตัวเลข2องสองไม่เป็นเลสบล้านครับสิบเจ็ดกสา ครับเจ14สอบี่ที่ดับเ6ครับ6ม่เป็นสิบ้าครับ1กุมาพันธ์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 ส3คำนวณหยุดคำนวณเลขกลับไปเลข6 6กไม่เปนเลดสิบ้าครับ1 6กุมาพันธ์6าคำนวณเลขกับไปเลขศูไป็ครับ1มีนาคม63คำนวณเลขกับไปเลขศ ศูนย์ไม่เป็นในสิบล้านครับสิบปพีนาคมหกสามคำนวณเลขจับเป็นเลขศูนย์ศูนย์ไม่เป็นในสิบล้านครับสิบหกพฤษภาคมหกสามคำนวณเลขลับเป็นเลขสองเลขสองนะครับทุกสดเป็นครั้งที่หนึ่งนะครับสักครู่ครับเลขสองนะสองพบหนักสิบล้านครับตรเป็นครั้งที่หนึ่งจริงด้วยนะครับต่อมาครับสิบไปได้หกสามคนวณเลขจับเป็นเลขสองสองไม่เป็นในสิบล้านครับ สิบกี่ได้เป็นหกสาคำนวณเลขจากเปเลขศูนย์ศูนย์ไม่ต้องเป็นสิบล้านครับหนึ่งกระดาษของหกามคำนวณเลขจับเปเลขหกหกไม่ต้องเป็นสิบล้านครับเนสิบกกระดาษของหกาคำนวณเลขจากเปเลขหกไม่ต้องเป็นสิบล้านครับหนึ่งสิาของหกสามคำนวณเลขจับเป็นเลขแปดแปด่ต้องเป็นสิบล้านครับเลขแปดไมนต้งปสิบล้านหรือเปที่สองนะครับต้องเป็นที่หกสองต้องหือเป็นที่สนะครับ สิบหกสิงหาคมสิบหกสิงหาคมสิสิงหาคมหกสาคำนวณเลขกับเลขแปดแปดไม่เป็นล้านครับหนึ่งกันยายนหกสามคำนเลขกับเลขแปดเลขศูนย์ศูนย์ม่เป็นสิบล้านครับสิบหกตุาคมหกาคำนเลขกับเลข2องสองเนล้านครับหนึ่งตุลาคมหกสามคำาวณเลขกลับไเลขแ 8, แ่าไม่เป็นเลสิบล้านครับหนึ่จละกคนหกสคำนวณได้กับไปเลขสองสองไม่นสิบล้านครับหนึ่งามคำนวณได้กลับไปเลขศูนย์ศูนม่เป็นสิบล้านครับสิบหปอรเซ็หามคำนวณได้กลับไปเลขสี่สี่ไม่เปนสิบล้านครับหนึ่งคนาำนวณกับเลขศูนย์ศูนม่เป็นสิบล้านครับสิบหกาคมามคำนวณกับไปเลขแด เลขแปนะครับลองดูครับเลขปนั้นไม่เปนนน 6, น็นเลขสิบล้านครับสามสิบจานาคมหกสานวณเลขเลขสี่สีนั้นไม่พบในหลักสิบล้านครับต่อมาครับสิบเจ็ดมกราคมหกสี่คำนวณเลขับสามคูณสอเป็นหกหบวสองเป็นแปที่เราเลขแปดครับเลขแดนั้นไม่ป็นหลักสิบล้านครับเป็นว่าต่หมาครับต่อมาครับ 1บอกหนครับคำนวณเลขแปดด้เลขแปดเลขแปดนะครับผดครับแปดไม่เป็นหนกสิบ้านครับ1ิบบกปรนกสี่กสบสองสององบกสองที่เป็น4ี่้ตัเลขสี่ครับสี่นั้นไม่พบในหลัก10บ้านครับ 1. นะ 4, มีนาคม64คำนวณเลิกลับไปเลข2 2แม่เป็นเงิสิบมีหลักสิบ้านครับ 10. ม,มีนาคม64คำนวณเลิก 3. 3, 2, ลับไปเลข3ก็คือครับคำนวณเลิกตัดไปเลข3 2แม่เป็นเงินสิบบาทครับ 10. มีนาคม64คำนวณเลิกตัดไปเลข0 0พบดีเงินสิบบาทครับตัวแบงที่3เท่าน,นั้นนะครับต่อมาครับ 1> 1, หนึ่งเมษายนหกคำนวณได้กับไปเลข6 6ไม่เป็น10สิบล้านครับ1ิบหกเมษาเลนหกสี่คำนวณได้กับไปเลข6 6หกไม่เป็นไปสิบล้านครับ2องพิสตาคอมหกสี่คำนวณได้กลับเปเลขหกหกไม่เป็นไปสิบล้านครับสิบหกพิสตาคอมหกสี่คำนวณได้กับไปเลข2 2ไม่เป็นไปสิบล้านครับหนึ่งไม่ใช่หกสี่คำนวณได้กับไปเลขศูนย์ศูนย์ไม่เป็นไปสิบล้านครับ สิบหกไป่ง่าหกสี่คำนวาเลิกลับไปเลขแปดแปดแม่ตัวเลขสิบล้านครับหนึ่งก็ได้ตัวคูณหกสี่คำนวาเลิกลับไปเลขสองสองแม่ตัวเลขสิบล้านครับสิบหกก็ได้ตัวคูณหกสี่นะครับคำนวณเลิก 6, 6, 6, ลับไปเลขหกหกแม่สิบล้านครับปิดแสงที่สี่นะครับตลิกกลับปีหกสองนะหนึ่งสิบล้าคูณหกสี่ครับ สองคูณสเป็น4ี่บวกสองเป็นหกด้วยหัเหกครับหกนั้นไม่เป็นเสิบล้านครับสิสิงหาคมหกสี่นะครับเจ็ดสองสิบ่สิบสี่บวกสองของที่เป็นสิบหกด้วยับเลขหกครับหกนั้นไม่เป็นเขสิบล้านครับหนึ่งกันยายนหี่ครับสีคูณสเป็นแปดตอวกสองครับเป็นเก้าเป็นสิบสี่สี่กเลขศูนยครับศูนย์นั้นไม่เป็นเสิบล้าครับสิกกันยายนหกครับ เปล่เป็น64นะครับ9218 18บวก2ของที่ครับ18 9 2 0 0บเล่ไ0ครับ0น้ไม่ประมาณ10ารครับ10 1ค64นะครับ1ค2ได้2 2 2ของที่เป็น4เล่4ครับ4น้ไ้ประมาณ10ารครับ10เลค64ครับ3ู2เป็น6 6, 4, 5, 6, 6, 6 5, -2 ยกสอครับหกเ8ด็ดเป็นแปดได้แปดแปดครับเปดแปนะแปดได้ประมาณสิบาครับ1พฤษสิบเาียน64ครับศูงสี่ห้าสูสามจ็ดสัา้าครับ0ูได้0 0-2 0ูได้2องได้นั้นนะได้ประมาณสิบาน,นะต่อมาครับ1ิพฤษิการหกสี่ สี่สามสองเจตัวหนึ่งสองตัวห้าเจ็ดครับแล้วเช่นส่วนของหลักร้อยคูณด้วยสองนะครับเจ็ดคูณสองได้กับสิบสี่ใช่ไหมเจ็ดสองสิบสี่สิบสี่บวกสองที่เป็นสิบหกเจ็ดสองเจ็ดสองสิบสี่ก็คือสี่สี่บวกสองที่เป็นหกได้แบบเลขหกครับ่อเคโอเคสิบหกพื้จิกายเป็นหกสี่ เราคำนวณในส่วนของดับในส่วนของหลักสิบล้านใช่ไหมคือเลขหกต่อมาครับเรามาดูหนึ่งเันานาคมหนึ่งเท่านาคมตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตหนึ่งเท่านคมหกสี่ออกศูนย์เจ็ดเจ็ดสองห้าแปดสองตัวละแปดสองเลขหกไม่พบในหลักสิบล้านนะครับเรามาดูหน,นึ่งเท่าาคมหกสี่หลักร้อยน้องเขาจะหนึ่งคูณด้สองสองคูณสองเป็นสี่สี่บวกสองสี่บวกสองคงที่สี่ห้าเป็นหก เอา้าได้ดับตัวเดิมไหมนะได้เลขหกครับโอเคครับเจปตับให้ชัดหน่อยเลขหกนะครับหนึ่งหนึ่งธันวาคมหกสี่คำนวณในส่วนของดับสิบล้างได้เลขหกนะครับหกเรามาดูนะครับสิบเกธันวาคมหกสี่สิบหกธันวาคมหกสี่ครับเรามาดู สกคู่นะครับ16ธันวาคม64นะครับออก6 3 9 2 3 5 2 3 8 3นะครับเลข6ไม่พบในหลัก10ล้านครับอ่ะเอามาดูต่อใชีส่วนของหลักร้อยรางวัที่1กูได้2 2คูณ2เป็น4 4บวก2เป็น2คูณ2เป็น4 4บวก2เป็น6ได้ดับเลข6ครับนะ30ธันวาคมครับ สามสิบกนคมหกสี่แปดหนึ่งเก้าศนย์หกสองตัวล่างสามหะครับสองเลข6ไม่พบใน่หลักสิบล่างน,นะครับเรามาดูนะครับ8ปดห6ึ่งเก้์หกอล่างสาหน่วยสิบร้อยหลักร้อยคูณด้วยสองนะครับศูย์คูณสได้ศูนศบวกสได้0ูบวกสองศูนย์คูณสได้0 0นบวกสได้ 0, สองนะครับได้ตับเลขสองนะครับนี่ครับตับเลขสองนะครับสิบเจ็ดมัคระคมหกสี่ครับอ 8, 8, 0, 1, 5, 9, 2, อกแปดแปดศูนย์หนึ่งห้าเก้าสองตระร้าเก้าสองครับหน่วยสิบร้อยหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งคูณด้สองครับหนึ่งคูณสองได้สองสองบวกสองคงที่ครับเป็นสี่ใส่สี่ครับ ได้ดับเลขสี่หุมภาพันธ์หกครับออก944 3082สีองตัวล่างออก30มนะครับนอามาดูนะครับเลขสีไม่พบในหลัก10บล่างครับ1นึุมภาพันธ์หกครับเก้าสี่สีองตัวล่าง30เรามาดูครับหน่วย10บร้ยหลักร้อยลงวัลที่หนึ่งคูณสองสามคูณสเป็น6 6หกบวกสองคงที่6 7เป็น8ถูกต้องนะครับ เขียนนะน้นว่าตัดมาออก57เนะครับเลขแปเลขแปไม่พบในหลักสิล้างถูกต้องนะครับต่อมา17บ็กุมภาพันธ์หกหครับศูนย์เก้าแ้าเกจ็ดสองเก้าห้นะครับต่อคำนวณต่อหน่วย10บร้อยหลักร้อยวันที่หนึ่งคูณด้2สองห้บวกสเป็น 12. 12 12ก็ใส่เลขสอครับได้ดับเลขสอ หมีนาคมหกหครับออก0ูนย์หกเก้กอง็ตออก0ูนย์เดะครับดักสิล่างนะครับเลขสไม่พบในหลัก10บล้านครับต่อมา1มีนาคมหกหครับเออคูณสองเท่ากับสิบแปวกสองครับสิบแปดสิก็ได้ดับเลขเลขอะไรเลขเลขศนะครับสักครู่ครับครับได้ดับเลข0นะครับเลขศูน เลขศูนย์ใส่ศูนย์นะครับต่อมาครับ16มีนาคม65ครับออก737867203เราใช้ในส่วนของนะครับเลขศูนย์มากระทบในส่วนตัวนี้นะครับเลยหลุดไปนะครับรู้สึกจะหลุดเพิ่งหลุดจะเพิ่งหลุดเป็นครั้งที่5นะครับตั้งแต่ปี62หลุดเป็นครั้งที่5นะครับเท่าที่จำได้นะครับสักครู่นะครับโอเคต่อมาครับ16มีนาคม65ครับอ่ะตามาดู นะครับ7จ็ดสามเจ็ดศูนย์สครับแปดคูณสอ2แปดสบกสิบหกบวกครับ 16, 16. 16. 16. 1หกสิเดสิบดได้ดับเลขแปครับได้ดับเลขแปดเมษายนครับออก9ก้าเจ็ดศนยึ่งแสองตัวละออก1นนะครับหลักร้อยรางวัลที่1นึ่งคูณสองหกสองสิบกสอบองงวกด้วยสองหงที่เป็น6กสองสิบสบวกสองเป็น14ใส่ส่ได้ดับเลขสีนะครับ 16เมษายน65นะครับออก3 95 9192ห้าเกองออก58นะครับเลขสีไม่พบในหลักหน่วยล่างนะครับถอไปเลขสีไม่พบในหลัก10ล่างนะครับหลัก10ล่างนะครับอ่ะทำาดวกันต่อ9คูณ2เท่ากับ18 18บวก2ครับ 18, 2, บ18 19 20 20ใ่สย่สใส่0นะครับได้ดับเลข0 อันนี้เป็นสูตรของดับ10ล่างสุดที่2ตลอดชีพนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นการจ้าเสิ่งรายก,กันอยากรวยต้องดูไวชโชคเศรษฐีม้านครับีครับ